เสียงเครื่องวัดความดันดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอในห้องโรงพยาบาลฉันนอนนิ่งอยู่บนเตียงเหงื่อเย็นซึมตามหน้าผากมือทั้งสองข้างเกร็งแน่นกับผ้าห่มเหมือนว่าหากฉันปล่อยมือออกทุกอย่างรอบตัวจะพังทลายลงมาหมอเดินเข้ามาในห้องใบหน้าแสดงความเป็นมืออาชีพแต่สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความหนักใจคุณต้องผ่าตัดด่วนค่าการค่อนข้างรุนแรงคำพูดของหมอเหมือนสายฟ้าฟาดฉันกลางใจฉันพยายามกลั้นน้ำตาและความตกใจพยายามให้ร่างกายสงบแต่ใจฉันกลับพุ่งไปยังภาพของครอบครัวสามี สามีของฉันกำลังออกไปเที่ยวกับพ่อแม่และพี่น้องของเขาโดยไม่มีใครสนใจว่าฉันต้องเผชิญกับความเสี่ยงอะไรอยู่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกถูกทอดทิ้งฉันทำงานหนักทุกวันเพื่อครอบครัวของเขารายได้ทั้งหมดที่ฉันหาได้ถูกส่งไปให้พวกเขาใช้จ่ายซื้อของที่พวกเขาต้องการเติมเต็มชีวิตให้พวกเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดฉันแทบไม่เหลืออะไรให้ตัวเองแต่ฉันก็ยังยิ้มให้กับพวกเขาทั้งๆที่ความเหนื่อยล้า และความเครียดแทบทำให้ฉันล้มลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันมักเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างฉันตื่นแต่เช้าไปทำงานทั้งวันเพื่อให้เงินเดือนก้อนใหญ่เข้าบัญชีครอบครัวเขาช่วยให้พวกเขาไปเที่ยวต่างประเทศซื้อบ้านใหม่ซื้อของหรูหราให้ตัวเอง และลูกๆแต่ทุกครั้งที่ฉันล้มป่วยหรือเหน็ดเหนื่อยพวกเขากลับไม่เคยถามไถ่หรือสนใจสิ่งที่ฉันกำลังเผชิญอยู่ ความคิดเหล่านี้วิ่งวนอยู่ในหัวฉันขณะที่ฉันถูกพยุงเข้าไปยังห้องผ่าตัดมันเหมือนกับฉันกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดที่สุดของชีวิตฉันทำงานทุกอย่างเพื่อครอบครัวของสามี แต่เมื่อฉันต้องการความช่วยเหลือ หรือเพียงแค่การอยู่ข้างๆในวันที่อ่อนแอพวกเขากลับไม่อยู่ตรงนั้นความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อนมันหนักอึ้งเหมือนหินทับอกฉันนอนมองเพดานสีขาว และพยายามเก็บทุกน้ำตาไว้ภายในพยาบาลเข้ามาเช็คสัญญาณชีพ และเตรียมอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัดฉันพยายามกลั้นความกลัวแต่ในใจฉันยังคงวงเวียนกับคำถามเดิม ทำไมฉันต้องทุ่มเททุกอย่างให้กับคนที่ไม่เคยห่วงใยฉันจริงๆฉันนึกถึงทุกครั้งที่ฉันต้องยอมสละความสุขของตัวเอง เพื่อให้ครอบครัวของเขาได้สบายฉันจ่ายค่าทริปท่องเที่ยวให้พวกเขาในช่วงวันหยุดจ่ายค่าเรียนพิเศษให้ลูกชายของพวกเขา และแม้กระทั่งช่วยซื้อของฟุ่มเฟือยที่พวกเขาต้องการแต่พอฉันต้องการการสนับสนุนกลับไม่มีใครอยู่ข้างฉันในวันที่ฉันรู้สึกเจ็บปวดที่สุดฉันต้องต่อสู้กับความจริงเพียงลำพังฉันไม่สามารถเรียกร้องให้ใครใส่ใจฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันเคยให้ไปเหมือนกลายเป็นเพียงตัวเลขในบัญชี ธนาคารสำหรับพวกเขาแต่สำหรับฉันมันคือหยาดเหงื่อ และความเหนื่อยยากที่แลกมาด้วยความหวังว่าเมื่อฉันล้มป่วยพวกเขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่อฉันแต่ความจริงคือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นฉันมองรอบตัวห้องโรงพยาบาลเงียบสงัดยกเว้นเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ และเสียงหมอพยาบาล และทีมแพทย์ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพแต่พวกเขาไม่ใช่ครอบครัวฉันไม่ใช่คนที่ฉันไว้ใจที่สุดฉันจำได้ว่าหลายครั้งที่ฉันพยายามบอกสามีว่าอยากให้เขาอยู่ข้างๆฉันในวันที่เหนื่อยล้า แต่เขามักตอบกลับด้วยรอยยิ้มและคำพูดว่าไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างฉันจัดการเองได้แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ความห่วงใยที่แท้จริงมันเป็นเพียงการปฏิเสธความรับผิดชอบของเขาและหลีกเลี่ยงความอึดอัดแม้จะรู้สึกเจ็บปวดแต่ฉันก็ยังคงย้ำกับตัวเองว่าฉันต้องเข้มแข็งการผ่าตัดครั้งนี้เป็นสิ่งที่ฉันต้องเผชิญ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันต้องพึ่งพาตัวเองฉันเริ่มหายใจลึกๆพยายามโฟกัสกับความจริงในปัจจุบันแทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความผิดหวังเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดังขึ้นอีกครั้งหมอเริ่มอธิบายขั้นตอน และอุปกรณ์ที่จะใช้ฉันพยายามฟังและเข้าใจ แต่ใจฉันยังเต็มไปด้วยความคิดที่วงเวียนเรื่องครอบครัว และความโดดเดี่ยวที่ฉันต้องเผชิญฉันนึกถึงเงินเดือน และความสามารถทั้งหมดที่ฉันทุ่มเทให้ครอบครัวเขา และน้ำตาก็เกือบไหลออกมาอีกครั้ง ฉันตระหนักว่าความเสียใจและความเจ็บปวดครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของร่างกาย แต่เป็นเรื่องของจิตใจที่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งถูกมองข้าม และไม่ถูกให้คุณค่าที่แท้จริงมันเหมือนกับว่าความพยายามทั้งหมดของฉันไม่เคยมีความหมายสำหรับใครนอกจากตัวฉันเอง แต่ในความเจ็บปวดนี้ก็มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในตัวฉันฉันเริ่มยอมรับว่า ฉันไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ฉันไม่สามารถบังคับให้ใครสนใจ หรือห่วงใยฉันได้ฉันทำได้เพียงตัดสินใจว่าในอนาคตฉันจะให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น และไม่ปล่อยให้ความเหนื่อย และความทุ่มเทของฉันกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้าม โดยไม่มีผลตอบแทนใด ๆ เมื่อหมอและพยาบาลเตรียมทุกอย่างเสร็จฉันต้องวางใจพวกเขาในการดูแลร่างกายของฉัน แต่จิตใจฉันยังคงเข้มแข็ง และตระหนักว่าในวันที่ต้องเผชิญวิกฤตฉันไม่สามารถพึ่งพาครอบครัวของสามีได้อีกต่อไปสิ่งเดียวที่ฉันสามารถพึ่งพาได้คือความแข็งแกร่ง และความสามารถของตัวเอง ฉันนอนนิ่งบนเตียงผ่อนลมหายใจ และพยายามปล่อยวางความเจ็บปวดทางอารมณ์ความโดดเดี่ยว ที่ฉันเคยรู้สึกเริ่มเปลี่ยน เป็นความมุ่งมั่นฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้การทุ่มเท และความสามารถของฉันถูกใช้ไปโดยไม่มีคุณค่าอีกต่อไป ระหว่างที่ฉันถูกพาตัวเข้าสู่ห้องผ่าตัดฉันมองไปรอบตัว โรงพยาบาลเห็นผู้คนที่กำลังดูแลกันอย่างจริงใจ ความแตกต่างระหว่างความเอาใจใส่ของคนรอบข้าง และความเย็นชาของครอบครัว สามีทำให้ฉันตระหนักว่าความรัก และความใส่ใจแท้จริงไม่ได้วัดจากเงินหรือสิ่งของแต่จากการอยู่เคียงข้างในวันที่คนหนึ่งต้องการมากที่สุด ฉันพยายามย้ำกับตัวเองว่าฉันไม่ผิดที่ทุ่มเท เพื่อครอบครัวของสามี แต่ฉันควรเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขต และให้คุณค่ากับตัวเองเหมือนกับที่ฉันให้ความสำคัญกับพวกเขามาตลอดหลายปี การผ่าตัดครั้งนี้เป็นบทเรียนที่เจ็บปวด แต่จำเป็นทำให้ฉันเห็นความจริงว่าการให้เงิน หรือความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าผู้อื่นจะใส่ใจ หรือรับผิดชอบต่อความสุข และความปลอดภัยของฉัน แม้หัวใจจะเจ็บปวด และโดดเดี่ยวฉันก็เริ่มมองเห็นความหวังฉันเข้าใจว่าต่อจากนี้ไปชีวิตของฉันจะไม่ขึ้นอยู่กับความเห็น หรือความสนใจของคนอื่นอีกต่อไป ฉันสามารถสร้างชีวิตและความมั่นคงให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอการยืนยันจากใคร ฉันพยายามโฟกัสกับลมหายใจ และร่างกายที่ต้องการการรักษาทุกความเจ็บปวดทุกความโดดเดี่ยวทุกความผิดหวังที่ผ่านมากลาย เป็นแรงผลักดันให้ฉันเข้มแข็งมากขึ้นการผ่าตัดครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการรักษาร่างกาย แต่เป็นการฝึกจิตใจให้แข็งแรง และพร้อมเผชิญหน้ากับความจริงในชีวิต ฉันยังคงนอนนิ่งในห้องผ่าตัดความคิดเกี่ยวกับครอบครัว สามียังคงวงเวียน แต่ตอนนี้มันไม่ทำให้ฉันอ่อนแรงอีกต่อไปฉันเข้าใจแล้วว่า ฉันไม่สามารถควบคุม หรือเปลี่ยนใครได้แต่ฉันสามารถควบคุมตัวเอง และอนาคตของตัวเองได้ และนั่นคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ฉันตื่นขึ้นเช้าวันหนึ่งด้วยความรู้สึกไม่ต่างจากวันอื่นๆ แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะมีความเจ็บปวดแผ่วๆอยู่ในท้องด้านล่างร่างกายส่งสัญญาณว่า ฉันไม่สามารถละเลยมันได้อีกต่อไปฉันพยายามลุกขึ้นแต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเสียงเครื่องวัดความดันเตือนฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เวลาที่ฉันเพิกเฉยต่อร่างกายตัวเองมานานเกินไปแล้ว ฉันนั่งอยู่บนโซฟามองรอบบ้านที่เงียบสงัดสามีของฉันออกไปเที่ยวกับพ่อแม่ และพี่น้องของเขาฉันรู้ว่า พวกเขาจะกลับมาอีก2 วัน แต่สำหรับฉันทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนฉันพยายามโทรหาสามี แต่สายไม่ว่างทุกข้อความที่ส่งไปก็ยังไร้การตอบกลับฉันถอนหายใจลึกๆความเจ็บปวดร่างกาย และความโดดเดี่ยวทางใจเริ่มซ้อนทับกันจนแทบรับไม่ไหว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันต้องพึ่งพาตัวเอง ความจริงแล้วฉันใช้เวลาหลายปีในการทุ่มเท เพื่อครอบครัวของเขาเงินเดือนที่ฉันทุ่มเทหามาให้ครอบครัวเขาอย่างเหน็ดเหนื่อย ไม่เคยเป็นของฉันเลยมันถูกใช้ไปกับการท่องเที่ยวการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการสนับสนุนชีวิตประจำวันที่สะดวกสบายของพวกเขาฉันทำด้วยความเต็มใจด้วยรอยยิ้ม แต่ไม่เคยคาดคิดว่ามันจะกลับมาทำร้ายจิตใจฉันในวันที่ฉันต้องการความช่วยเหลือที่สุด ฉันจำได้ทุกครั้งที่ฉันจัดการทุกอย่างให้พวกเขาจ่ายค่าเดินทางจ่ายค่าอาหารหรู และแม้กระทั่งช่วยสนับสนุนการศึกษาให้กับลูกหลานของพวกเขาทุกครั้งที่ทำฉันมักคิดว่า พวกเขาจะเข้าใจและห่วงใยฉันเช่นกัน แต่ทุกครั้งที่ฉันเจ็บป่วย หรือเหนื่อยล้ากลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันพยายามลุกขึ้นเดินไปที่ห้องน้ำแต่ความเจ็บปวดแผ่กระจายจนทำให้ฉันเกือบล้มลงฉันจับขอบประตูแน่นมือเย็นชา เพราะความกลัว และความวิตกกังวล ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าการทุ่มเททั้งหมดของฉัน เพื่อครอบครัวของเขาไม่ได้ทำให้ฉันได้รับการปกป้อง หรือการสนับสนุนใดๆ ความจริงคือฉันไม่สามารถพึ่งพาใครนอกจากตัวเอง ฉันตัดสินใจโทรหาโรงพยาบาล และนัดหมายทันทีหมอบอกว่า ฉันต้องเข้ารับการตรวจอย่างละเอียด และอาจจะต้องผ่าตัดถ้าอาการไม่ดีขึ้นความคิดนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงฉันไม่กลัวการผ่าตัดเท่ากับความรู้สึกว่า ไม่มีใครอยู่ข้างฉันไม่มีมือใดจับมือฉันไม่มีคำพูดปลอบใจจากครอบครัวของสามี ฉันนั่งอยู่ในห้องตรวจแพทย์อธิบายขั้นตอน และความเสี่ยงทั้งหมดฉันพยายามฟังแต่ใจฉันยังวงเวียนกับภาพของครอบครัว สามีที่สนุกสนานบนชายหาด และร้านอาหารหรูฉันนึกถึงทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงิน เพื่อให้พวกเขามีความสุข และตอนนี้เมื่อฉันต้องการความช่วยเหลือที่สุดพวกเขากลับห่างไกลจากฉันอย่างสิ้นเชิง น้ำตาไหลออกมา โดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันกุมมือข้างหนึ่งไว้บนท้อง แต่อีกมือหนึ่งอยู่ในอากาศมันเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกโดดเดี่ยว และการขาดความช่วยเหลือฉันเริ่มตระหนักว่าความรัก และความเอาใจใส่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินความสามารถในการให้การสนับสนุน หรือความห่วงใยเกิดจากความจริงใจ และความใกล้ชิดไม่ใช่เพราะเงินหรือของฟุ่มเฟือยที่ฉันให้ไป แต่ในความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวนี้ ฉันเริ่มมองเห็นความเข้มแข็งของตัวเองฉันต้องผ่านขั้นตอนนี้ ด้วยตัวเองต้องจัดการกับความกลัว และความเจ็บปวด โดยไม่มีใครช่วยเหลือฉันไม่สามารถรอให้ใครมาสนับสนุน หรือปลอบใจฉันฉันต้องเป็นแรงสนับสนุนของตัวเอง และนั่นคือบทเรียนสำคัญที่สุดที่ฉันเคยเรียนรู้ ฉันเริ่มวางแผนว่าหลังจากการผ่าตัดฉันจะดูแลตัวเองอย่างไรจะฟื้นฟูร่างกาย และจิตใจอย่างไรฉันเริ่มคิดถึงการสร้างชีวิตที่ไม่ขึ้นอยู่กับใครไม่ขึ้นอยู่กับความสนใจ หรือการยืนยันจากครอบครัวของสามีทุกสิ่งที่ฉันต้องการต้องมาจากตัวฉันเองความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากคนอื่น แต่เกิดจากการที่เรายืนหยัดและเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อถึงวันผ่าตัดฉันถูกพาเข้าไปในห้องผ่าตัดความกลัวยังคงมีอยู่แต่ฉันตัดสินใจมองมันเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองฉันไม่สามารถเรียกร้องให้ใครอยู่ข้างฉัน แต่ฉันสามารถเลือกที่จะเข้มแข็ง และไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยวทำลายฉันได้ ระหว่างที่ฉันนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดฉันคิดถึงทุกปีที่ผ่านมาที่ฉันทุ่มเท เพื่อครอบครัวของสามีฉันตระหนักว่าการเสียสละเหล่านั้น ไม่ได้เป็นเรื่องไร้ค่า เพราะมันสอนให้ฉันเข้าใจคุณค่าของตัวเอง และความสำคัญของการตั้งขอบเขตฉันเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ควรมาพร้อมกับการทำลายตัวเอง และการให้ความรักและความเอาใจใส่ควรมีความสมดุลกับการดูแลตัวเอง หลังจากการผ่าตัดฉันต้องพักฟื้นหลายวันขณะที่ร่างกายเริ่มฟื้นตัวจิตใจของฉันก็แข็งแรงขึ้นเช่นกันฉันเริ่มตระหนักว่าแม้จะไม่มีใครอยู่ข้างฉันในเวลาที่ฉันต้องการแต่ฉันก็ยังสามารถเอาชนะอุปสรรคนี้ได้ด้วยตัวเองฉันเริ่มวางแผนชีวิตใหม่มุ่งเน้นไปที่การสร้างความสุขและความมั่นคงให้ตัวเองโดยไม่พึ่งพาครอบครัวของสามีในช่วงเวลาที่ต้องพักฟื้นฉันมีโอกาสคิดทบทวนตัวเอง และชีวิตที่ผ่านมาฉันตระหนักว่าการทุ่มเท เพื่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องมีขอบเขต และต้องไม่สูญเสียตัวเองการผ่าตัดครั้งนี้ไม่เพียงแต่รักษาร่างกายแต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเรายืนหยัดด้วยตัวเอง และให้คุณค่ากับตัวเอง ฉันเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับชีวิตเริ่มคิดถึงการสร้างความมั่นคงทางการเงินการดูแลสุขภาพ และความสุขของตัวเอง และการเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าบางครั้งคนรอบข้างไม่สามารถอยู่ข้างเราได้ตลอดเวลาฉันเข้าใจแล้วว่าการพึ่งพาตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าแต่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมายเมื่อฉันเริ่มฟื้นตัวจากการผ่าตัดฉันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองร่างกายอาจจะยังอ่อนแอแต่จิตใจฉันแข็งแรงขึ้นอย่างมากฉันไม่ต้องการการยืนยันจากใครเพื่อรู้ว่าฉันมีคุณค่าฉันไม่ต้องการให้ใครมาช่วยฉันเพื่อยืนยันว่าฉันสำคัญเพราะฉันรู้แล้วว่าฉันสามารถพึ่งพาตัวเองได้ฉันเริ่มวางแผนชีวิตใหม่อย่างรอบคอบตั้งแต่การเงินการงานการดูแลสุขภาพไปจนถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุล และไม่ทำให้ฉันสูญเสียตัวเองอีกฉันเรียนรู้ว่าการรักตัวเอง และให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้สามารถเผชิญกับชีวิตอย่างมั่นคงและมีความสุขความเข้มแข็งและความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นจากความเข้าใจว่าฉันสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้แม้ว่าฉันจะอยู่เพียงลำพังในเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือที่สุดฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองอ่อนแอ หรือว่าการอยู่คนเดียวคือความผิดพลาดการผ่าตัด และการเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็งและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทุกวันขณะพักฟื้นฉันเรียนรู้ที่จะฟังร่างกายและจิตใจของตัวเอง เริ่มทำสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขและเติมเต็มชีวิตด้วยสิ่งที่ฉันรักการให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ได้ทำให้ฉันเห็นแก่ตัวแต่ทำให้ฉันมีพลังในการใช้ชีวิต และพร้อมที่จะเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็ง ฉันเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่เพียงการทุ่มเทเพื่อผู้อื่นแต่เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างการให้และการรักษาตัวเองฉันไม่ต้องการความเห็นจากใครเพื่อบอกว่าฉันสำคัญเพราะฉันรู้แล้วว่าฉันมีคุณค่าเพียงพอที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ฉันมองชีวิตในมุมใหม่ฉันเริ่มวางแผนอนาคตอย่างมั่นคง และรอบคอบเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตในความสัมพันธ์ และให้ความสำคัญกับความสุขและความมั่นคงของตัวเองเป็นอันดับแรกการผ่าตัด และประสบการณ์โดดเดี่ยวในครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฉันตระหนักถึงความเข้มแข็งและคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตฉันเรียนรู้ว่าความสามารถในการยืนหยัดด้วยตัวเอง และให้คุณค่ากับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแม้ จะไม่มีใครอยู่ข้างฉันในวันที่ฉันต้องการแต่ฉันก็สามารถสร้างชีวิตที่มีความหมายและความสุขได้ด้วยตัวเอง